อ่ะครับพี่โจ
อันนี้คือต้นตอนเนี้ยที่เหลือสุดท้ายที่โทรมที่สุดในสวนคือกลุ่มนี้ไม่มีเหลือไม่กี่ต้นละจากลำไยเกือบจะ300ต้น
อืม
ปีที่แล้วนี่เกือบตายไปแล้ว ใช้แบล็คแคลกับปุ๋ยเคมีน้ำดอกไม้ผสมกันแล้วมาฟื้นระบบรากระบบลำต้นใหม่แล้วก็ฉีดฮอร์โมน
อันนี้คือต้นที่โทรมที่สุดใช่ไหมครับ
ครับ ดูกาบต้นเขา แตกแทบไม่มีเหลือแล้วแต่ตอนนี้เริ่มฟื้นแล้วครับ ดูสภาพ คือโทรมมากๆดูกิ่งนั้นเป็นตัวอย่างครับ แต่ตอนนี้เริ่มมาละ
ครับมาได้
ความหนุ่มความสาวเริ่มคืนมาละ
โอ้โหที่ไหน
แล้วต้นนี้เอาไว้ป่ะครับ
ไหน
รอบนี้
เอาไว้
ได้อยู่เหมือนกัน
ต้องเอาไว้ทุกต้น
ไฟลงแล้วย่อย
เพี้ยไฟก็ลง
นักวะ เออนักวะ
มาแล้ว ไอ้นี่ตัวลาย
ไอ้อย่างครับ
งออย่างเงี้ย เพี้ยไฟกับลายมันจะมาด้วยกัน
ไอ้อย่างไว้ อ๋อ อ่า